นี่นะคะของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ สั่งซื้อจากเว็บไซต์ ถนนค่ะเดินออกมาห้าร้อยเมตร ไปถึงร้านค้า แล้วก็โชว์บัตรให้เขาดูโชว์โค้ดนะคะว่ามารับกระเป๋าค่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวรอชมนะคะ เดินประมาณสองนาที แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ถึงแล้วนะคะร้านค้า ข้างๆบ้าน เดินมาห้าร้อยเมตร นี่ร้านโจ๊กเกอร์ร้านเล็กๆ คล้ายๆเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเราค่ะ ข้างหน้าร้านก็จะมีดอกไม้ ขาย โอ้ยสวยเลย เฮ้ยยายวินเดน
อืม
ได้แล้วนะคะ กล่องเล็กมาก ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวไปเปิดดูกันค่ะ ได้รับแล้วนะคะ เซอร์ไพรส์ที่สุดเลยสั่งไปวันพุธตอนตีหนึ่ง จ่ายเงินของมาถึงประมาณเที่ยงวันศุกร์รวดเร็วมาก สั่งจากซาลาโด ซาลา ดู พอพอนอละเกซาลาดู ถ้าเป็นไทยซาลาโด <laughs> มาดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไร ติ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 กล่องเล็กมากมันคืออะไรเอ่ย เปิดดูพร้อมๆกันนะคะ นี่เลยสั่งเองกับมือแต่ยังไม่บอกว่าคืออะไร เห็นชื่อไหมนิสยา สั่งเองจ่ายเองนะคะ สามีไม่เพย์ค่ะ ตึ๊ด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 แปวมันคืออีหยังอ่ะ กระดาษเปล่า เปิดมาแล้ว ในกล่องก็จะมีเอกสาร ถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจส่งกลับคืนเขาก็จะให้เงิน ให้เงินคืนนะคะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นใบเสร็จนะคะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง สั่งซื้อกระเป๋าค่ะ สวยไหม ติ๊งติ๊งใบเล็กมาก คิดว่าจะเป็นมีแพ็กเกจอย่างดี <laughs> ห่อใส่ถุงมา ไม่สมราคาเลย ราคาเต็มอยู่ที่ เกือบสองพันค่ะ พันแปดหรือพันเก้าอ่ะจำไม่ผิดแต่ว่า สั่งตอนมันลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือพัน พัน เกือบประมาณพันสี่ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ใบเล็กๆน่ารัก ก็โอเค ถือว่า สวยดี แกะเลยแล้วกันซื้อมาใช้เอง โอ้ อ้าย โอ้ย อร่อยมาก หอมมาก น่ารักที่สุด ลูกสาวแม่ <laughs> นี่เลยก็สะพายอย่างนี้นะคะ ใบเล็กกระทัดรัด น่ารัก กระเป๋าตังค์ดู มาดูข้างในนะคะ ข้างใน ใบเล็กๆกระทัดรัดกระเป๋าตังค์ นี่อะไรโอ้ย ได้กระเป๋าเล็กๆด้วย อันนี้ก็จะใส่นามบัตร ใส่ตังค์ได้ นี่ กระเป๋าตังค์ มีเท่านี้เอง แล้วก็สะพาย เป็นสายเท่านี้ ดูตรงนี้ โค้ดค่ะ โค้ด ใบแรก ใบแรกในชีวิตเลยนะคะเนี่ย แบรนด์เนม แบรนด์เนมที่รู้จักก็สวยดีค่ะ นิวยอร์กนะคะ แบรนด์ของนิวยอร์ก เดี๋ยวใบที่สอง สาม สี่ก็ตามมา รอเก็บตังค์แป๊บค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ